สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืน Taurus Tracker 992 นะครับเป็นปืนที่ผมเนี่ยเคยทำรีวิวเอาไว้เนี่ยประมาณสักช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา วันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับที่นำตัวปืนเนี่ยเอามายิงอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ ก่อนจะทำอะไรกับปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยปืนกระบอกนี้ผมตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ เรียบร้อย โม่นะครับ LR ก็ไม่มีกระสุน โม่แมกนัมก็ไม่มีกระสุนนะครับ ทั้งสองแบบ นะ ความพิเศษนะครับของตัวปืนก็คือเป็นปืนที่อเนกประสงค์ตรงที่ว่าสามารถสับเปลี่ยนโม่ ใช้2ขนาดได้นะครับ ก็คือจะใช้ LR ก็ได้หรือ จะใช้เป็น 22 แมกนัมในแบบนี้ก็ได้นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายดีมากๆนะ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นตัวแมกนัมเรียบร้อย นะครับ Taurus Tracker มันจะมีอยู่2ลำกล้องนะครับ2ขนาดที่ทางร้านปืนเนรมิตเนี่ยได้เอามาจำหน่ายนะครับ ในประเทศไทยก็คือจะมีลำกล้อง 4 นิ้ว แล้วก็ลำกล้อง 6 นิ้ว นะจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ของผมเนี่ยเลือกที่ 4 นิ้วนะครับ เนื่องจากว่าความคล่องตัวของ 4 นิ้วเนี่ยย่อมมากกว่า 6 นิ้วนะครับ แต่กลุ่มกระสุนเนี่ย 6 นิ้วเนี่ยน่าจะดีกว่านะน่าจะดีกว่านะครับ ทางด้านซ้ายของตัวปืน นี่เลยนะ 992 นะครับ Made in Brazil พลิกปืนนะครับ ไปทางด้านขวา นะครับ ก็จะมีตัว โลโก้ Taurus นะครับ ตัวนี้เป็นลายเซ็นของผมเองนะครับ แบรนด์ Taurus จะมีทั้งหมด 9 กระบอกนะครับ ทั่วประเทศนะเป็นปืนที่สั่งทำพิเศษนะครับ ตัว Taurus นะครับกระบอกนี้ ศูนย์หน้านะครับก็จะเป็น แต้มเหมือนกับเป็นสติกเกอร์นะครับ หรือพลาสติกสีส้มเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับเล็งได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนดี ศูนย์หลังปรับได้นะครับ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ บริเวณนี้ ระบบความปลอดภัยนะครับ ของตัวปืนก็จะเป็นแบบแท่ง transfer bar เป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยของแบรนด์ Taurus นะเกือบทุกโมเดลนะครับที่เป็นลูกโม่ก็จะใช้เป็นตัว transfer bar นะครับ ตัวนี้ จะต้องเหนี่ยวไกจึงจะลั่นได้ นะ จุได้ 9 นัดนะครับเหลือๆเลย เดี๋ยวเรามายิงทดสอบนะครับ ยิงทดสอบยิงเล่นดูนะว่าจะให้กลุ่มกระสุนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงตัว Taurus 992 นะครับ Tracker ลำกล้อง 4 นิ้วกระบอกนี้นะครับ ใช้ลูก CCI Standard Velocity นะครับ ความเร็วกระสุนเนี่ยอยู่ที่ 1,070 ฟุตต่อวินาที นะจุ 5 นัดนะครับ ใส่เข้าไป หลังจากที่ไม่ได้ยิงมานานนะครับ ก็ลองมาซ้อมมือหน่อย ขอยิงแบบซิงเกิลนะครับ จากจุดนี้ก็ประมาณสัก 10 เมตร เล็งจี้กลาง X ยิงจบเคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ชุดแรกนะครับของตัว Taurus Tracker นะครับ992กระบอกนี้ลำกล้อง4นิ้วปรากฏว่ากลุ่มเนี่ยออกมาทางขวา นะเป็นที่เรื่องของศูนย์นะครับอีกแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมยิงตัว Smith & Wesson 15-5 กลุ่มเนี่ยมันก็ขึ้นข้างบนอันนี้กลุ่มเนี่ยออกมาทางขวานะครับนั่นก็เป็นการยืนยันว่าศูนย์ของเราเนี่ยเมื่อเราเก็บไว้นานๆในการที่จะมายิงทดสอบนะครับหรือว่ายิงฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องมาดูเรื่องของศูนย์ก่อนนะครับว่ามันไปทางไหนนะแบบนี้คือออกขวาชัดเจนนะครับอยู่ที่จุดเดียวกัน นะ นี่ครับ Taurus Tracker 992 ชุดที่2นะครับผมก็จะใช้ลูกเดิมนะครับตัว CCI Standard Velocity แต่ว่าก็จะเผื่อ เรื่องของกลุ่มกระสุนเนี่ย นะสักนิดนึงนะครับเป็นการยิงแก้ ในชุดที่2มาระยะเดิมนะครับประมาณสัก10 เมตร ไปชุดที่2นะครับยิงแก้ ยิงจบนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย ในชุดที่2นะครับก็ถือว่าโอเคนะย้ายจากขวาเนี่ยขยับมาซ้ายแต่อาจจะเผื่อมากไปนิดหนึ่งนะครับมันเลยหลุดนะหลุดวง X มาแต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ดีมากๆนะครับตัว Taurus นะ น้ำหนักไกนะครับของ Taurus เนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก นะค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ขนาดตัวซิงเกิลเนี่ยผมว่ามี 12 ปอนด์ขึ้นไปแน่นอนนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงแบบ double action ดูนะครับเรื่องของ feeling แล้วก็การทำงานของตัวปืน กลุ่มดีนะครับถือว่ากลุ่มดีระยะ 10 เมตร ชุดนี้นะครับบรรจุไปเต็มโม่เลยนะครับจำนวน 9 นัดนะ จะยิงแบบ double action นะครับยิงที่บริเวณเลข 7 นะครับโดยประมาณ ลองดูนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับตัวไกของ Taurus เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย เรามาดูนะครับที่กลุ่มกระสุนกัน เมื่อสักครู่นะครับยิงแบบ double action นะก็ถือว่า สวยงามนะครับไม่ได้หลุดมาก ชุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะยิงมือเดียวนะครับแบบ double action โดยที่จะเล็งไว้ประมาณสักเลข8ตรง6 นาฬิกานะครับ ลองดู ยิงจบนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย มาดูนะครับยิงมือเดียวแบบ double action มากลุ่มกระสุนนะครับของการยิงแบบมือเดียว นี่นะครับ double action ของตัว Taurus นะก็จะกว้างหน่อยนะครับกลุ่มกระสุนยิง2มือแคบมานิดหนึ่งทีนี้ยิงแบบ single action นะครับก็จะได้กลุ่มที่แคบมากที่สุด นะตามนี้เลยนะครับ สรุปนะครับตัว Taurus Tracker 992นะครับกระบอกนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่เอาไว้ยิงเล่น สถานการณ์ได้ดีแล้วก็สนุกมากๆนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะในแบรนด์ Taurus นะครับ ใช้ได้ดีทีเดียวนะตัวนี้นะครับ พิเศษตรงที่ว่าเปลี่ยนโม่ผมไม่ได้เอาตัว22 Magnum มานะครับใช้เฉพาะ LR ยิง นะตัวปืนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นปืนอเนกประสงค์นะครับที่ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ขออนุญาตยากๆหน่อยนะครับขออนุญาตไปเดียวแต่ว่าได้2แบบนะครับมายิงเลยนะครับตัวนี้โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ